ทางด้านของทหารบ้างนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ปฏิเสธกรณีที่ณัฐวุฒิเนี่ยนะมากล่าวบนเวทีปราศัยหาเสียงว่ามีนายทหารระดับผู้บังคับการจังหวัดทหารบก จังหวัดสกลนครกำชับกำลังพลให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า และให้เลือกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่จริง เพราะว่าตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการสั่งการอะไร เป็นเพียงการตรวจดูบัญชีรายชื่อว่ากำลังพลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในภูมิลำเนาใด จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามกฎหมายพลเอกประยุทธ์ก็ยังบอกว่าไม่อยากตอบโต้นายณัฐวุฒิเพราะเหมือนว่าจะเป็นการวิวาทะกันไม่จบไม่สิ้น อยากจะขอร้องว่าอย่าดึงทหารเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพราะทหารมีหน้าที่ในการปกป้องและรักษาความสงบให้กับประเทศ อันนี้ก็วงเล็บไว้นิดนึงว่าเขาขอให้มันจริงเถอะนะครับ ช่วยรักษาความสงบให้ประเทศและอธิปไตยด้วยนะ หากมีเรื่องไม่เข้าใจเนี่ยให้มาสอบถามได้ทุกเรื่อง อยากให้ประชาชนแยกแยะให้ออกว่าเรื่องนี้ใครพูดจริงใครพูดเท็จ เพราะบ้านเมืองจะก้าวหน้าต่อไปได้ ต้องใช้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่ หากมีคนคิดว่าการกระทำผิดกฎหมายคือประชาธิปไตย และเมื่อได้อำนาจของรัฐมาก็อาจจะถูกแย่งชิงกลับคืนมาเช่นเดิม อันนี้บอกนัยยะอะไรหรือเปล่า นะฟังดูก็แปลกๆเหมือนกันนะบอกว่าถ้ามีคนคิดว่าการกระทำผิดกฎหมายคือประชาธิปไตยเมื่อได้อำนาจรัฐมาก็อาจจะถูกแย่งชิงกลับคืนมาเช่นเดิม ถ้าคนพูดไม่เป็นทหารเราอาจจะไม่คิดอะไรมากเนอะอันนี้ขู่หรือเปล่าว่าเพื่อไทยถ้าทำอะไรไปได้เป็นรัฐบาล ระวังจะถูกแย่งชิงอำนาจกลับมาเช่นเดิม <laughs> ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะ ถ้าเป็นการเปลี่ยนมือโดยผลประโยชน์นะครับ นอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ยังบอกทิ้งท้ายว่าเรื่องนี้ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของการเมืองนะเป็นผู้จัดการเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่อยากทะเลาะกับเด็กเลี้ยงแกะครับพี่น้องก็ได้ฉายาใหม่ไปสำหรับณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์หน่อยค่ะ
ผมตรวจสอบกับผู้ใต้บัญชาแล้วว่าเขายังไม่ทำอะไรเลยเขาเพียงแต่ตรวจสอบบัญชีว่าลูกน้องเนี่ยเขาต้องไปเลือกตั้งเขตไหนอะไรยังไงเตรียมการไปเลือกตั้งอย่างไรรายชื่อครบหรือไม่ครบอะไรต่างๆก็ทำได้แค่นั้นมันทำอะไรได้มากกว่านี้เลยมันเหลือตั้งหลายวันเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะไปเลือกตั้งล่วงหน้าเขาบอกไม่มีไม่ได้สั่งการนะ คนที่ออกมาพูดเนี่ยท่านก็สังเกตเอาละกันว่าใครพูด แล้วมันน่าเชื่อถือระหว่างเขากับผมเนี่ยท่านเชื่อใคร ผมถามสื่อท่านเชื่อใครท่านเหลือเวลาอีกไม่กี่วันถึงวันที่3 กรกฎาคมประชาชนกรุณาแยกแยะออกว่าใครเป็นอย่างไรใครพูดจริงใครพูดเท็จใครพูดโกหก กลับไป53 54มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง นะผมจะพูดอีกครั้งเดียวเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดอย่ามายุ่งกับทหารอีก ถ้าจะพูดก็ว่ากันมานะ ไม่อยากจะทะเลาะกับใครทั้งสิ้นนะทหารต้องอยู่ในจุดที่มันสมควรแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วด้วย ผมไม่อยากไปทะเลาะกับเด็ก เลี้ยงแกะไม่พูดจาโกหก
นะ ดุดันดุดันนะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งขึ้นมาใช่ไหมพี่น้องนะแล้วก็ถ้ามันเป็นไปตามโพลที่เขาว่าไว้เนี่ยก็คือนายกก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหม แล้วรัฐมนตรีเนี่ยแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงเนี่ยก็อาจจะมีจตุพรพรหมพันธ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นได้นะมีท่าทีดุดันใช่ไหมพี่น้อง ณัฐวุฒินี่ก็รัฐมนตรีมันอันดับ8อันดับ9นี่คือรัฐมนตรีทั้งนั้นใช่ไหมครับนะแล้วคุณประยุทธ์จะอยู่กับพวกนักการเมืองเหล่านี้อย่างไรถ้าเกิดว่ารู้สึกรังเกียจเด็กเลี้ยงแกะรังเกียจการเผาบ้านเผาเมืองรังเกียจอะไรที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะก็ให้คุณประยุทธ์นะมาโหวตโนร่วมกับพวกเราก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง เขาบอกเลยว่าเนี่ยต้องปฏิเสธอำนาจของนักการเมืองเหล่านี้อันนี้ก็เป็นช่องที่เห็นชัดเลยนะว่าปฏิเสธเอาเด็กเลี้ยงแกะที่คุณประยุทธ์ว่าเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีนะฮะ